สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะของดีบ้านฉันนำคุณผู้ชมค่ะ ลงพื้นที่นะคะมาดูของดีกันที่จังหวัดตราดค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็อยู่กันที่บริเวณของพื้นที่ของตำบลบ้านเป็ดในค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีของดีหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของความสามารถของเด็กและน้องเยาวชนด้วยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราจะมาชมของดีบ้านฉันกันที่นี่เป็นอย่างไรติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะลุง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเข้ามาที่นี่ตำบลทุ่งน้ำขาวเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อยู่ที่
หมู่บ้านเป็ดใน
หมู่บ้านเป็ดในนะคะที่นี่เขาบอกว่าถ้ามาที่หมู่บ้านเป็ดในเนี่ยอยากจะให้มาที่
ครับ เกี่ยวกับศาลวัฒนธรรมเก่าแก่
ศาล ใช่ เป็นที่มาที่ไปของดีของที่นี่ก่อนค่ะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลุงเล่าหนูฟังหน่อยค่ะเป็นมายังไงคะ
ความเป็นมาของศาลปู่ทวดหนองเป็ดเนี่ยสมัยอดีตรุ่นปู่รุ่นทวดเนี่ยเขาเล่ากันมา วันดีคืนดีคือวันเพ็ญเดือนเต็มเนี่ยมันจะมีเป็ดเงินเป็ดทองมาไหว้ในสระ
ค่ะ โอ้
มันเป็นเหมือนความมหัศจรรย์สมัยอดีต
ค่ะ
เขาเรียกหนองเป็ดอันนี้หนองเป็ดใน มันจะมีหนองเป็ดนอกกับเป็ดใน
จ้ะ
เป็ดนอกจะอยู่ทางเข้า
ค่ะ
เป็นหนองเป็ดนอก
แต่ที่นี่
เนี่ยมันจะมีเป็ดเงินเป็ดทองคู่หนึ่ง
อ๋อ แต่ที่คือเป็ดใน
ออกว่ายสองสระนี้ที่มาที่ไปของศาลปู่ทวดหนองเป็ด
ค่ะ
ปู่ทวดหนองเป็ดเมื่อก่อนศาลจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ จะเป็นศาลหลังเล็กๆก็อยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน
อืม ค่ะ
นี่ชาวบ้านเขาก็เสียสละ ให้ผมนั้นบูรณะปรับปรุงใหม่ให้ใหญ่
อืม
เพราะเมื่อก่อนเนี้ยเวลาชาวบ้านที่นับถือบาลาเข้ามาบนบอกอะไรต่างๆก็จะมีของมาเซ่นไหว้ มันก็จะมีพวก หมาหรือแมวต่างเนี่ยไม่ได้เฝ้าเงี้ยมันต่ำอ่ะ
อืม
มันก็จะมาขโมยไป
ค่ะเมื่อก่อนศาลจะไม่ใช่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะเป็นศาลต่ำศาลเล็กค่ะเล็กมาก
ศาลต่ำเล็ก และเล็ก หลังไม่โตขนาดนี้
ค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดว่าผมอยากพัฒนาให้ดีขึ้นผมก็เลยสร้างใหม่ให้มันใหญ่กว่าเก่าแล้วมีรั้วขอบชิด
ค่ะ
ถ้าลาคนมาไหว้ก็ปิดรั้วแล้วก็ไม่ต้องเฝ้า
อืมค่ะก็จะเป็นการดูแลโดยที่ช่วยกันสร้างเนาะ
ชุมชน
เห็นลุงเล่าให้หนูฟังก่อนหน้านี้นะคะว่ากว่าจะได้มาเป็นแบบนี้คือต่างคนต่างช่วยกัน
ครับ ครับ ครับต่างคนต่างช่วยเสียสละ
นะมีเจ้าของของทุกส่วนเลย
ครับครับ ทุกคนมีส่วนร่วมหมด ผมทำโดยไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
ค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงผมทักท้วงว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนผมบอกว่าด้วยบารมีของปู่ทวดหนองเป็ด
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเงินก็ไหลมาเอง และผลก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ๆมากระเบื้องก็มีคนจอง
ค่ะ
หลังคาทาสีก็มีคนจอง ปูกระเบื้องพื้นก็มีคนจอง
ค่ะ
ทุกอย่างมีคนจองหมดเลย
พอเข้ามาที่ตำบลเป็ดในนะคะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ได้มีการทำบุญนะคะลุงคะวันนี้งานบุญอะไรจ๊ะ
ครับ งานบุญเขาเรียกสมัยคนพื้นบ้านเขาเรียกวันตรุษไทย
โอ้
ประเพณีของคนไทยเราเขาเรียกวันหมดปีเก่าเหมือนเริ่มปีใหม่ของคนไทย
ค่ะ ค่ะ
เดือน 4สิ้นขึ้นเดือน 5ขึ้นคำหนึ่ง
วันนี้ วันนี้ก็มากันมากมายเลยล้นหลามเลย
มาร่วมกันทำบุญโดยไม่มีการเชิญ
ค่ะ
ไม่มีการอะไรส่วนใหญ่คนทุกคนมาด้วยความเต็มใจเนื่องจากเรากำหนดตายตัววันตรุษไทยเนี่ย จะทำบุญให้ศาลเจ้าปู่ทวดหนองเป็ด เป็นประเพณีทุกปี
ค่ะ เป็นที่รู้กันเนาะ
รู้กันเลยวันนี้
ว่าถ้าถึงวันตรุษไทยอย่างวันศาสตร์ไทยเนี่ย
ครับ
นะคะอย่างวันนี้ค่ะที่เรามาโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะคะได้ร่วมบุญนะคะได้รับประทานอาหารที่เป็นการทำบุญของที่นี่ด้วยนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ครับ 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 ครับ
นะคะที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ถือว่าที่นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติยังคงอยู่นะคะแล้วเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ลุงแล้วทีนี้ลุงก็ช่วยกันดูแลศาลปู่ทวดนะคะหนอง
ครับ ปู่ทวดก็ดูแลคนใกล้ๆก็ดูแลบ่อยหน่อยนึงคนไกลก็ผ่านไปผ่านมาก็มาฝาด
ค่ะ ค่ะเป็นการร่วมมือกันนะคะของคนในชุมชนที่เข้มแข็งวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงบุญพินนะที่มาบอกข้อมูลให้เราว่าของดีของที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเชื่อถือตรงนี้ก็คือจะมีอยู่ที่บ้านเป็ดในแห่งนี้นะคะลุงขอบพระคุณค่ะ
ครับ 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 ครับ
คุณผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป็ดในนะคะท่านอาจารย์ทีมาพรนะคะที่จะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการมีส่วนร่วมค่ะของโรงเรียนบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยนะคะว่าของดีที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีในหมู่บ้านแล้วนะคะท่านผอ.คะก็จะมีน้องๆเนี่ยว่าเก่งมากเลยทีเดียวนะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าน้องก็ตีระนาดดนตรีไทยแบบนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับท่านผอ.กันค่ะสวัสดีค่ะ
สี่ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.คะ
ค่ะ
ในเรื่องของการส่งเสริมน้องๆนี่ก็ถือว่าในหมู่บ้านเนี่ย น้องๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นของดีของที่นี่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามีความรู้ความสามารถหูตัวแค่นี้เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางโรงเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชนยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงชุมชนบ้านเปร็ดในนะคะ ดิฉันว่าที่นี่เป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะคะซึ่งการพัฒนาการศึกษาหรือพัฒนาโลกอนาคตให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยดิฉันคิดว่าการพัฒนาทรัพยากรบุคคลคือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
ซึ่งเปร็ดในเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องนี้
อืม
นะคะไม่ว่าจะบ้านนะคะผู้นำชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะรวมตัวกันเพื่อฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคทั้ง
อืม
ก่อนหน้านี้ เป็นหนี้ถึง30 ล้าน
ค่ะ
ก็รวมตัวกันนะคะป่าชายเลนถูกทำลายก็พลังของชุมชนเล็กๆของเปร็ดในนะคะ
อ๋อ
ซึ่งคำว่าเปร็ดในเนี่ยจริงๆมันเป็นภาษาถิ่นแปลว่าทางลัดที่นี่เหมือนเป็นเมืองที่อยู่เข้ามาในที่ลึกถ้าคนไม่ตั้งใจที่จะมาจะไม่รู้ว่าเปร็ดในอยู่ที่ไหน
อืม
แต่เพราะของดีถึงแม้จะอยู่ลึกก็จะมีคนแสวงหาดิฉันเพิ่งมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเปร็ดใน
ค่ะ ค่ะ
ได้ไม่นานนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มาในฐานะเป็นเพื่อนของผู้อำนวยการท่านเก่าก็คือดร.สุรัตยาศรีมะเดื่อ
อ๋อ อืม ก็เคยได้เข้ามาท่องเที่ยวได้ให้มารู้มาเห็นอยู่บ้างแล้ว
ค่ะเป็นเสมือนเป็นญาติมาเยี่ยมเยียน
ค่ะ
จึงทำให้มีความคุ้นเคยกับชุมชนมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมารับตำแหน่งผู้อำนวยการนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ดิฉันก็สานต่อในเรื่องของความเข้มแข็งตรงนี้แล้วก็ถือเป็นปรัชญาอย่างหนึ่งเพราะการศึกษาคือการสร้างคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีทรัพยากรทั้งบุคคลทรัพยากรป่าชายเลน
ค่ะ
แล้วก็มีผู้นำมีบวรที่เข้มแข็งนี่คือปัจจัยหลักในการที่จะสร้างคนดิฉันก็ได้คุยนะคะกับทาง
อืม
คณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำชุมชนว่าจุดสำคัญที่เขาต้องการให้ในฐานะของโรงเรียนที่เป็นหน่วยหนึ่งของบวรบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยให้เราสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยไปตอบโจทย์ไหนกับชุมชน ซึ่งเราก็ไปในทิศทางเดียวกันในเรื่องของการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ อืม
นะคะเราจึงมีเพาะพันธุ์กล้าพันธุ์ใหม่ก็คือลูกไม้ป่าเลนนะคะ
อ๋อ
เป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านเป็ดในที่ได้ฝึกแล้วก็ไปเรียนรู้กับปราชญ์ชุมชนนะคะโดยมีคุณครูที่จะให้ความสำคัญเรื่องนี้เขาจะเป็นนักสื่อความหมายท้องถิ่นอย่างดีซึ่งโครงการนี้เราได้ร่วมกับทางวิทยาลัยชุมชนตราดนะคะใน โครงการอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยงเราได้ส่งเสริมคุณครูเข้าไปอบรมแล้วก็นำมาใช้จริงเด็กของเราสามารถที่จะรับผู้นำชุมชนคณะใหญ่ๆใช่
นี่คือสิ่งที่สำฤทธิ์ผลและเห็นผลของน้องๆเยาวชนของทางด้านของลูกศิษย์ของอาจารย์เนาะที่สามารถที่จะบอกได้ว่าบ้านของตัวเองเนี่ยมีของดีอะไรดีอย่างไรนะคะรู้ลึกรู้จริงสามารถที่จะแนะนำคนนอกได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ รู้ตระหนัก
ค่ะ
รักและเห็นคุณค่า
ค่ะ
เหมือนกับดนตรีไทยนะคะดนตรีไทยนี้ท่านผอ.สุรจิยาท่านผอ.คนที่แล้วเนี่ยท่านได้ฝึกนะคะแล้วโรงเรียนได้เป็นโรงเรียนดนตรีไทย
อืม
100% เมื่อปีการศึกษา 2563 และเราได้เชิญนะคะวิทยากรที่มีความสามารถเป็นนักศึกษาตอนนั้นน้องยังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะดนตรีไทยจากจุฬาลงกรณ์นะคะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ถือว่าเป็นมือหนึ่งมาซุ่มนะคะช้างเผือกในป่าลึกของเรานะคะจนเด็กเราสามารถที่จะไป
ค่ะ อื ม
รับใช้ชุมชนได้ว่าอย่างนั้นเถอะค่ะเราเคยพาเด็กไปงานแสดงระดับจังหวัดไม่ว่าจะเป็นงานตราดลำลึกนะคะโรงเรียนเล็กๆเด็กน้อยๆ60กว่าคนนี่แหละค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปช่วยเหลืองานวัดไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบวช
จะเป็นเด็กประถมนะท่านผอ.
เด็กประถมของเราจะมีแค่อนุบาลจนถึงป.6 เท่านั้นแต่เด็กเราทำได้เพราะ
ค่ะ
ชุมชนให้การยอมรับและมองว่าคุณครูได้ทุ่มเทและลูกหลานของเขาได้จริงสิ่งนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาเด็กติดเกม
นั่นนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะที่เอากิจกรรมยามว่างเนี่ยเป็นดนตรีไทยเนี่ยซุ่มนะคะมาฝึกสอนเขาเรียกว่าอะไรนะที่อาจารย์บอก
นะคะ ใช่อ่ะ ใช่ ช้างดีต้องอยู่ในป่าลึกค่ะ
นั่นนะคะ
วันนี้คือช้างเผือกนะคะช้างเผือกที่อยู่ในป่าลึกที่ซุ่มอยู่แต่เราออกไปนี้เราสง่างามนะคะ
นั่นแหละ ใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นของดีบ้านฉันนะคะน้องๆเยาวชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญนะของคนในชุมชนที่จะสามารถรู้ตระหนักว่าที่บ้านเขามีอะไรดีอย่างที่ท่านผอ.สานต่อกับชุมชนที่เข้มแข็งที่บ้านเป็ดในแห่งนี้นะคะค่ะวันนี้ค่ะขอบคุณท่านผอ.เนาะที่มาแนะนำน้องๆและให้เห็นน้องๆเนี่ยเขาโชว์ฝีมือนะคะในการเล่นดนตรีไทยคุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้แล้วนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หรือก็คนในพื้นที่ได้เห็นรายการนี้นะคะอยากจะให้น้องๆเยาวชนนะตัวเล็กๆแบบนี้นะคะแสดงความสามารถน้องพื้นที่สามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรคะท่านผอ.คะ
ค่ะ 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 ค่ะต้องการที่จะให้กำลังใจนะคะเยาวชนบ้านเปร็ดในนะคะให้มีกำลังใจตอบแทนสังคมได้ในเรื่องของดนตรีไทยนะคะแล้วก็นักสื่อความหมายในลูกไม้ป่าเลนนะคะสามารถติดต่อได้ที่ดิฉันนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวธีมาพรเสียรังหมายเลขโทรศัพท์ 0958261565 หรือกดไลค์กดติดตาม Facebook ของโรงเรียนได้เลยค่ะ
จะรับทราบแล้วนะคะ ว่าจะติดต่อแบบไหนอย่างไรจากท่านผอนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านผอทีมาพรนะคะท่านผอโรงเรียนบ้านเป็ดในที่มาพูดคุยให้ความรู้ และขอบคุณน้องๆทุกคนรวมถึงอาจารย์ด้านหลังด้วยนะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผมอัมพรแพทยศาสตร์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่สาธารณะซึ่งเราได้เก็บรักษาไว้เพื่อที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเด็กนักเรียนชุมชนบ้านเป็ดในนะครับฉะนั้นก็จะมีพันไม้ธรรมชาติพันไม้พื้นถิ่นนะครับหลายๆชนิดด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชนของนักเรียนบ้านเป็ดในของเรานะครับเพราะว่าเราคิดว่าความสำคัญของเรื่องของทรัพยากรนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับดังนั้นเราจะพยายามให้เด็กของเราเนี่ยเรียนรู้กับ พันไม้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ บางพันธุ์นะครับก็เป็นสมุนไพรในตัวด้วยดังนั้นเราจะต้องการให้เด็กเรียนรู้ว่าต้นไม้ไม่ใช่แค่ให้ความร่มเงาอย่างเดียวนะครับยังมีเรื่องความสำคัญในเรื่องของเป็นอาหารในเรื่องของเป็นสมุนไพรและรักษาโรคนะครับซึ่งเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ ในระยะนี้นะครับเพราะว่าสภาวะอากาศตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นถ้าเรามีพันไม้มีต้นไม้ที่จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนจะต้องเรียนรู้ท้องถิ่นของตัวเองให้มากนะครับเพราะทุกวันนี้นะครับ เยาวชนของเรานั้นก็จะไม่รู้จักท้องถิ่นของตัวเองการรักท้องถิ่นก็จะลดน้อยลงไปเราพยายามฝึกของเรานะครับเพื่อให้เป็นคนที่รักท้องถิ่นรู้จัก พื้นที่ของตัวเองรู้จักท้องถิ่นของตัวเองนะครับว่าทรัพยากรมีความสำคัญอย่างไรนะครับเพราะว่าสภาวะอากาศที่แห้งแล้งก็เกิดจากการที่ว่าต้นไม้ลดลงดังนั้นก็ให้เขามีความสำคัญในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วต้นไม้มีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะครับในโลกถ้าเราไม่มีต้นไม้ไม่มีแหล่งทรัพยากรที่เพียงพอนะครับต่อไปการขาดแคลนในเรื่องของน้ำดื่มน้ำใช้ในเรื่องของความแห้งแล้งในเรื่องของ สภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็จะทำให้พี่น้องหรือว่าชาวบ้านเดือดร้อนหรือว่าคนทั้งโลกนั้นเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพลเป็ดแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่โรงเรียนบ้านเป็ดในครับ วันนี้ผมมาเรียนวิทยาศาสตร์นอกห้องเรียนนะครับ มาเรียนรู้เรื่องพันไม้ป่านะครับ ก็มีเต่ารัง กระโบก แล้วก็เฉียงพระนะครับ มีต้นไม้อื่นๆด้วยนะครับทำให้หนูเรียนรู้เรื่องพันไม้ต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็เชิญมาชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชระพงษ์พัฒน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับกลุ่มลูกไม้ป่าชายเลน กลุ่มลูกไม้ป่าชายเลนของผมมีกิจกรรมมากมาย เช่น มีการเก็บขยะ เราจะได้มาเก็บขยะทุกวันศุกร์ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมเก็บขยะกับเพื่อนกงอิทเขาจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับพันไม้ป่าชายเลน เช่น ใบครู สามารถนำไปทำยาต้ม เพื่อป้องกันเป็นโรคเบาหวานครับ ฝาดดอกแดง ฝาดดอกขาว แล้วก็โปรงสามารถ นำไปทำเปลือกของมันนะครับ นำไปทำน้ำย้อมได้ จะได้ประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับพันไม้ เราจะได้รู้จักว่า มันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง และเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ครับผมบุญยิ่งสิงห์พันธ์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยน้ำขาว ซึ่งสถานที่ที่ท่านเห็นอยู่ในวันนี้เป็นป่าชายเลนที่ใหญ่ลำดับที่2ของประเทศไทยนะครับลำดับที่24ของโลกที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชนแล้วก็นักศึกษาทั่วไปแล้วก็ประชาชนทั่วไป ซึ่ง ที่นี่มีทั้งหมด 12,000 ไร่ซึ่ง เยาวชนแล้วก็พี่น้องในชุมชนลุกขึ้นมาต่อสู้ แล้วก็หวงแหนแล้วก็เก็บรักษาผืนป่าอันนี้ไว้ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเป็นแหล่งเรียนรู้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมทั้ง มีงานวิจัยที่อยู่ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การกัดเซาะชายฝั่งนะครับแล้วก็เรื่องของพันไม้ชนิดต่างๆรวมถึงทรัพยากรตั้งแต่หน้าดินจนถึงเรือนยอด มีการคำนวณถึงการกักเก็บคาร์บอนให้กับเยาวชนได้คำนวณดูว่าต้นไม้แต่ละต้นสามารถกักเก็บคาร์บอนได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็อีกเป็นสถานที่หนึ่งที่พวกเราน่าจะ หวงแหนไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของพี่น้องหรือเยาวชนในรุ่นต่อๆไปมีการจัดการป่าชายเลนก็คือมีการออกตรวจ นะครับ ทุกอาทิตย์นะครับเราจะมีชุดตรวจมีกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนขึ้น โดยก่อตั้งเมื่อปี 2541 นะครับมีการตั้งกติกากฎระเบียบ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้กุศโลบายในเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรนะครับอย่างเช่นปูแสม เราใช้คำขวัญว่าหยุดจับร้อยคอยจับล้าน นะครับซึ่งก็ได้ผลค่อนข้างที่ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ ชุมชนอื่นสามารถนำไปเป็น แนวทางนะครับรวมถึงกฎระเบียบต่างๆของกลุ่ม ที่ทั้งจังหวัดเรามีเครือข่าย 24 กลุ่มที่ทำงานร่วมกันทั้งอ่าวตราดเพราะฉะนั้นถือว่าที่นี่ ค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ 12,000 ไร่ ถ้า ท่านจะมาเที่ยวนะครับหรือมาเรียนรู้ มาด้วยครอบครัวก็มาได้หรือจะมาเป็นคณะเป็นกลุ่มนะครับพวกเราก็ยินดีต้อนรับ นะครับสิ่งที่เราอยากให้ เห็นต่อไปนั่นคืออนาคตนะครับอยากเห็นพื้นป่าแห่งนี้อยู่คู่กับชุมชนอยู่คู่กับจังหวัดตราดแล้วก็อยู่กับ โลกนะครับต่อไป ซึ่งป่าที่นี่นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกำแพงให้กับ ในช่วงมรสุมนะครับที่ ลมพายุเข้ามา ก็สามารถบังลมแรงคลื่นอะไรได้ต่างๆนะครับเพื่อไม่ไปถึงชุมชน สิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็น สถานที่เพาะสัตว์วัยอ่อนนะครับซึ่งเขาจะออกไข่แล้วก็ขึ้นมาเพาะพันธุ์ในนี้นะครับเพื่อออกทะเลที่นี่ผมเรียกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือฟรีซุปเปอร์มาร์เก็ตคือถ้าท่านใดเข้ามาเก็บหาเนี่ยโดยเคารพกติการะเบียบของกลุ่มนั่นก็คือเรื่องของไม่ใช้ยาเบื่อไม่ทำเรื่องของผิดกฎหมายไม่จับน้ำสัตว์น้ำในวัยอ่อนนะครับหรือขนาดเล็กนะครับพวกเราเหมือนมดแดงเฝ้ามะม่วงนะครับถือว่าพวกเราเฝ้านะครับแต่คนที่เก็บหาเราไม่ได้ปิดกั้นนะครับเพราะเราติดกับทะเลเปิดเราจะทำงานวิจัยอีกเรื่องของการขอใช้สถานที่หน้าทะเลนะครับซึ่งจะมีการฟื้นฟูนะครับโขดหอยนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหอยปักเป็ดที่มีอยู่ดั้งเดิมนะครับเพื่อให้ฟื้นกลับมา รวมทั้งมีการ ขออนุญาตใช้พื้นที่เลี้ยงหอยแมงภู่ นะครับซึ่งจะเป็นการชะลอคลื่นในระดับหนึ่งที่กันคลื่นเข้ามาปะทะชายฝั่ง แล้วก็เรามีโครงการที่จะปักไม้ไผ่นะครับเพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งที่อยู่หน้าทะเลของพวกเรา
ผมวินัยบุญล้อมครับ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมและประสานงานเครือข่ายทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่1ระยองนะครับมีหน้าที่ในการรับผิดชอบก็คืองานส่งเสริมการมีส่วนร่วมทั้ง3จังหวัดก็คือจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดนะครับโดยดูแลกลุ่มชุมชนชายฝั่งกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่ทั้ง3จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านป่าชายเลนด้านประมงพื้นบ้านด้านชุมชนชายฝั่ง ด้านปะการังหรือด้าน บ้านปลาธนาคารปูนะครับเราเข้าไปส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวเรื่องกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่เกี่ยวเรื่องทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในพื้นที่3จังหวัดนะครับเกี่ยวเรื่องป่าชายเลนเราก็มาส่งเสริมที่เรื่องการปลูกป่าเข้ามาดำเนินการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากป่าชายเลนนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องประมงพื้นบ้านเราก็ไปทำเรื่อง บ้านปลาธนาคารปูให้กับกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่ทั้ง3จังหวัดนะครับทั้งนี้เราดูแลบริหารจัดการภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพ.ศ.
2558 มาตรา 16 นะครับว่าเราให้ความรู้กับกลุ่มชาวบ้านเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ โดยประมาณอย่างนี้ครับว่าเราต้องการให้ชุมชนนะครับเข้ามาดูแลบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยมีความมุ่งหมายว่าเราจะอยากจะให้ชุมชนเนี่ยนะครับได้อยู่กันอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยากจะมีทรัพยากรได้มีได้ใช้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้อย่างยั่งยืนนะครับที่สำคัญนะครับเราจะมีผลประโยชน์ให้กับทางชุมชนได้อย่างต่อเนื่องครับที่สำคัญนะฮะขณะนี้ก็คือตามพระราชบัญญัติส่งเสริมเนี่ยตามมาตรา 16 นะเราได้เปิด ให้มีการจดแจ้งขึ้นทะเบียนเป็นชุมชนชายฝั่งซึ่งเปิดให้ทางกลุ่มชุมชนชายฝั่งที่อยู่บริเวณพื้นที่นะครับได้มีการจดแจ้งรวมตัวกัน 15 คนแล้วก็ มาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขณะเดียวกันนะครับเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือให้ความรู้ นะครับความรู้เกี่ยวเรื่องการใช้ประโยชน์อำนาจในการใช้กับทางชุมชนเนี่ยสามารถใช้ได้ขนาดไหนเพียงไรนะครับที่สำคัญก็คือทางกรมจะได้มีช่องทางนะครับช่องทางที่จะเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือท่านอีกทางหนึ่งด้วยครับผมในฐานะเจ้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับคาดหวังอย่างยิ่งว่านะครับชุมชนจะสามารถอยู่คู่กับทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
คุณผู้ชมคะรับทราบกันแล้วนะคะว่าที่บ้านเป็ดในนะคะมีหลากหลายอย่างเลยค่ะที่เป็นของดีบ้านฉันนะคะบ้านเป็ดในอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดมาที่นี่ก็จะเห็นว่าชุมชนนี้มีความเข้มแข็งมากเลยทีเดียวที่นี่นะคะมีการอนุรักษ์ธรรมชาติสอนให้น้องๆเยาวชนนะคะรักถิ่นฐานบ้านเกิดและเรียนรู้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมและก็ของดีที่มีอยู่ที่บ้านเขาซึ่งตลอดทั้งรายการคุณผู้ชมคะถ้าจะมาก็มากันได้ที่บ้านเป็ดในนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะอยู่ตำบลห้วงน้ำขาวนะคะติดต่อดูผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆนะคะพิมพ์คำว่าห้วงน้ำขาวบ้านเป็ดในรับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะมาที่นี่ได้เห็นป่าชายเลนได้เห็นชุมชนที่เข้มแข็งที่อยู่ที่นี่ที่เป็นของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ